สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับการวิเคราะห์ Forex ประจำสัปดาห์วันที่ 17-21 กรกฎาคม 2560 นะคะ โดยแอนนะคะ คู่แรกค่ะ USD JPY ค่ะสำหรับคู่นี้นะคะในสัปดาห์ที่แล้วใครที่ตามมานะคะ เราจะมีออเดอร์ sell อยู่แถวๆเส้นนี้นะคะ ได้ไปแล้วออเดอร์ตรงนี้นะคะ ทีนี้ใครที่ยังไม่มีออเดอร์นะคะทำยังไงดี ก็รอเล่นนะคะรอเล่นสัญญาณเขาก็ยังเป็นมีการลงนะคะ ยังไม่ได้มีแท่งเทียนกลับตัวนะคะ ก็มองว่าน่าจะ sell ลงมานะคะ จนมาชน trend line ด้านล่างตรงนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีออเดอร์นะคะ ให้ย่อไปดูใน time frame 4 ชั่วโมง เพื่อที่จะหาจังหวะ buy sell นะคะ ลงมาทำกำไรนะคะ จนมาถึงบริเวณ trend line ที่ว่านะคะคิดว่าคู่นี้ก็คงจะวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ มาชนตรงนี้ก็หาแท่งเทียนกลับตัวเพื่อ buy ขึ้นไป น่าจะอย่างนี้ก่อนนะคะ คู่ต่อมา GBP USD ค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาของเขาตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเบรกทำแนวโน้มขาขึ้นนะคะ รอให้ราคาลงมาทดสอบเพื่อหาจุดเข้า buy ขึ้นไปเพื่อทำกำไรมาทดสอบแนวต้านบริเวณนี้ค่ะ คู่ต่อมา EUR USD ค่ะ ก็คล้ายๆกันนะคะ ก็ยังมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่ราคายัง sideway อยู่แถวนี้นะคะ ยังไม่ได้หลุดไปไหนค่ะ เล่นยังไงนะคะ รอให้สัญญาณราคากลับมาทดสอบที่แนวรับเดิมนะคะ เพื่อที่จะหาจุดเข้า buy ต่อไปขึ้นมาทดสอบแนวต้านถัดไปตรงนี้นะคะ คู่ต่อมานะคะ XAU USD นะคะ หรือทองคำนะคะ ก็ทองคำมี trend line นะคะ มี trend line ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เขาวิ่งทำสามเหลี่ยมมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเบรกลงตรงนี้นะคะเราจะเล่นยังไงสำหรับคู่นี้นะคะ เขาเบรกสามเหลี่ยมลงมานะคะ แล้วราคาก็มีแท่ง day ที่จบเป็นสัญญาณซื้อนะคะ ราคาอาจจะมาทดสอบที่บริเวณ trend line ตรงนี้นะคะ เราหาแท่งเทียนกลับตัวเพื่อที่จะ sell ลงมาทำกำไรนะคะ คู่ต่อมา AUD USD นะคะ คู่นี้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ใครที่ตามอยู่เราจะได้ออเดอร์ buy แถวๆนี้ ทำกำไรขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ในขาขึ้น ทีนี้นะคะ ราคาก็เบรกยอดตรงนี้ขึ้นมา แต่ว่าราคายังไม่ได้ break high ของโซนนะคะ มันจะมีอีกยอดหนึ่งตรงนี้อยู่ นะคะ เราจะเล่นยังไงดีสำหรับคู่นี้ เล่นอย่างนี้ รอเล่นอย่างนี้ดีกว่านะคะ รอให้ราคากลับมา ทดสอบบริเวณแนวรับตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะหาจังหวะเข้าบ่ายทำกำไรต่อไปนะคะ ก็เป้าหมายจะอยู่ที่ แนว ต้านถัดไปคือบริเวณนี้นะคะ ค่ะ คู่ต่อมานะคะ USD CAD นะคะ นี้ก็เป็นเทรนขาลงที่ชัดเจน เลยทีเดียวนะคะ เรา รอให้ราคากลับมาทดสอบ เส้นนี้นะคะ แนวรับเดิมตรงนี้เพื่อหาจังหวะเซลล์ลงมา คู่ต่อมานะคะ GBP JPY นะคะ วิ่งในกรอบ นะคะ วิ่งในกรอบ ราคา รอให้มาถึง แนวต้านนะคะ ถ้าราคาเบรกขึ้นมาได้ รอให้กลับมาทดสอบแล้วเข้าบ่าย หรือถ้าราคามาถึงแนวต้านตรงนี้ ผ่านไม่ได้ มีแท่งเทียนกลับตัว เราก็เซลลงมา แค่นี้เองนะคะ คู่ต่อมานะคะ CAD JPY นะคะ เขามาอยู่ที่โซนแนวต้าน สักพักหนึ่งแล้ว ราคาผ่านไปไม่ได้ นะคะ ยังอยู่บริเวณนี้อยู่ ทำยังไงนะคะ ก็รอนะคะ รอดูต่อไป ถ้า มีแท่งเทียนกลับตัวบริเวณแนวต้านแล้วก็เซลลงมา ถ้าเขาเบรกราคาทะลุขึ้นไปได้ ก็รอกลับมาทดสอบเพื่อที่จะ เข้าบาย แค่นี้เองค่ะ คู่ต่อมานะคะ GBP AUD นะคะ คู่นี้ใครที่ตามอยู่เรามีออเดอร์กันตั้งแต่แถวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ปิดก็ ยังถือได้นะคะ เพราะว่าในแท่ง day ก็เกิด พินนะคะ แต่ยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัว แต่ใน 4 ชั่วโมงมีสัญญาณแท่งเขียว ขึ้นมาชนะนะ ซึ่งจะบอกว่าราคาอาจจะขึ้นมาชนแถวแถว trend line ตรงนี้นะคะ คู่นี้ก็รอดูตามแท่งเทียนนะคะ รอดูตามแท่งเทียนราคา ถ้าเกิด ราคาขึ้นมาแล้วมาชน แถวแถวนี้ แนวรับนี้นะคะ หาแท่งเทียนกลับตัวเพื่อที่จะเซลลงมา บริเวณนี้นะคะ คู่ต่อมา AUD CHF อันนี้เป็นคู่เดิมนะคะ ก็เข้าบายกันบริเวณตรงนี้ที่มีแท่งเทียนกลับตัว แล้วก็ทำกำไรกันขึ้นมา พอสมควรนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ปิดออเดอร์ก็สามารถถือได้ต่อ ส่วนใครที่ ไม่มีออเดอร์รอให้ราคาขึ้นมาทดสอบบริเวณนี้หรือบริเวณนี้นะคะ แล้วดูแท่งเทียนกลับตัวกันอีกทีหนึ่ง ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามี ผิดพลาดประการใดคู่ไหนนะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ